ที่วัดกะพังสุรินทร์พระอารามหลวงตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิศรางกูร ณ อยุธยาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยโดยมีพระพรหมจริยาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้เจ้าอาวาสวัดกะพังสุรินทร์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนร่วมในพิธีซึ่งทางวัดได้ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดโดยผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนเป็นเงินรวม สี่แสนห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทยอดรวมทั้ง สิบสี่ จังหวัดเป็นเงิน แปดล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พร้อมพระราชทานทุนปฐมฤกษ์ส่วนพระองค์เป็นทุนแรกเริ่มเพื่อสนับสนุนพระสงฆ์และสามเณรให้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาขั้นสูงจากสถาบันพุทธศาสนาในประเทศโดยปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์